นะฮะ
ส่วนทางฝั่งของพระตูนจูเนียร์
ทักทายเลยครับครึ่งเวลาหลัง คืออังกูลครับ กัปตันทีม รัตนบุรีเปิดมาลูกนี้แม่แม่นเลยทีเดียวครับ
มองติดสูงมาสุดหนึ่งหนึ่งลูกนี้นวัดนาละคัง โดนทักทายจังหวะแรกสวนกลับมาในแดนของ
นะ รัตนบุรีโอ้พลิกสวยครับ หมายเลขแปด
เจนนิพัฒน์สะแก้ว
กิติพัฒน์ แต่หน้ามีไหมไม่ถึง พักจังหวะเดียว
เลขสิบสอง มองเพื่อแล้วเปิดยาวมาครับไม่ผ่านผู้เล่นของเทศบาลรัตนบุรี ต่อบอลไปสวยครับ เลยได้ยิงลูกนี้แม่ ติดผู้เล่นของนาศรีสุขครับ จังหวะโต้กลับให้แม่นด้วยครับจังหวะนี้แล้วโอ้โห น่าเสียดายครับ พัชระหมายเลขยี่สิบเข้าไม่ถึงบอลครับ มาที่พัชระใหม่ ไปเองลูกนี้ รัตนะครับ หมายเลขสิบธาราเทพแย่ออกข้างไป
นาศรีสุขก็จะได้ เล่นลูกทุ่มครับ เลขยี่สิบสองกฤตยศแพงภูงา ทุ่มคืนหลังมาให้เอื้ออังกูลครับ เบิ้ลไปให้กิตยศกิตยศเปิดยาวๆมาที่กลางประตูของรัตนบุรีแต่ว่าเข้ามือของ ปัญญาโชติชินวงศ์ครับผู้รักษาประตูของเทศบาลรัตนบุรีครับเปิดยาวมาเป้าหมายอยู่ที่ บริพัตรครับแต่ว่า ก็ยังสวนไปสวนมายาวๆครับ ตาลาเทพคงนุรัตน์ครับ เพเมกเกอร์กัปตันทีมของเทศบาลรัตนบุรีจะได้เปิดจากหน้าปากประตูโยนมายาวๆถึงถึงบริพัตรไหมเบียดกันแย่งกันอยู่บอลยังขุกขิกอยู่ที่หน้าปากประตูของบ้านนาศรีสุข ครับบริพัตรจ่ายคืนหลังมาที่ให้ธารเทพธารเทพยิงไกลเลียดๆครับลูกนี้โอ้โห
เข้ามือพัทรธรครับ เปิดสวนกลับเร็วมาลูกนี้ เจนนิพัฒน์ มาที่ธราเทพ
ธารเทพบริพัตร บริพัตรเอาล็อกไป เยอะจังหวะไปหน่อยครับลูกนี้ เอื้ออังกูลออกมาเตะสกัดได้ทันครับ
เจ้าหน้าที่ดูบอลสำรองด้วยนะครับ
บอลทุ่มของเทศบาลรัตนบุรีครับ
คืนลูกนี้แรงไปครับ
แต่ว่า ลั่น <laughs> เรียกลั่นใช่ไหมครูวิเชียร
เมธาคืนให้ เพื่อนแรงไปหน่อยครับ
มาที่ ธนกิจธนกิจ
ครับ แผนของทั้งสองทีมนี้ก็ดูคล้ายๆกันนะครับคนยืนยืนหลังนี่ นะคุมหลังนี่มีสองคนนะหุ่นเท่ากันเลยนะ นะครับ บ้านนาศรีสุขก็เป็นหมายเลขเจ็ดครับเอื้องกูลครับแต่ว่าถ้าถ้าเทศบาลรัตนบุรีก็ใช้ หมายเลขสิบครับธราเทพ
ได้ในได้ในสรวิทย์
คุมเกมอยู่ที่แดนของตัวเองครับเพราะบอลเจ็ดคนนี่สนามสั้นๆครับ
แดนหลังของ บ้านตูม
มาดูครึ่งหลังว่าจะมีประตูเกิดขึ้นไหม ธราเทพโยนยาวมาที่ปากประตูของ บ้านนาศรีสุขแต่ไม่ถึงครับต้องคืนหลังมาอีกแล้ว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 โดนลักไก่ยิงครับแต่ศูนย์ไม่ตรงครับ
สนามสองสกอร์เกิดเพิ่มอีกแล้วนะครับ แต่สนามหนึ่ง ยังศูนย์ศูนย์
วางเท้าลูกนี้
ดาราเทพโอ้โหเล่นบอลยาวโจมตี นาศรีสุขอย่างเดียวครับตอนนี้นาศรีสุขตัดบอลมาดีครับลูกนี้คืนหลังมา มองเพื่อนให้มาลูกนี้ยังได้ไหมแหมเปิดไปลูกนี้ ธราเทพดัก
ธราเทพดึงผู้เล่นมาสองครับแต่ว่าบริพัตรทำบอลลั่นออก หลุดไปถึงผู้รักษาประตูของบ้านนาศรีสุขครับได้เปิดมาเล่นแต่ว่าไม่ผ่าน playmaker ของ เทศบาลรัตนบุรีครับรูปร่างสูงใหญ่นะ หุ่นดีทีเดียวครับอนาคตไกลแน่นอนครับ ผู้เล่นของทั้งสองทีม
ยิงเล่นยิงตัวใหญ่ครับบ้านตูมจูเนียร์
จ่ายคืนหลังมาครับหมายเลขสาม ภาคิน บอลออกข้างไปครับเทศบาลรัตนบุรีจะได้เล่นครับเจนนิพัฒน์ ให้ ครับกรรมการบอกว่าทุ่มผิดครับ นาศรีสุขจะได้ทุ่ม
ยาวออกมาครับด้านหน้ามีใครเอ่ยนี่แหละครับรัชนนท์นี่แหละครับยิ่งเล็กยิ่งตัวใหญ่ครับครับ เอ้ยยังเอาบอลไป สกัดบอลออกไปครับ โอ้ราชานนท์ครับ ราชานะพี่ราชานนท์
ครับสกอร์ตอนนี้ครับเทศบาลรัตนบุรียังเสมอกับนาศรีสุขอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูลูกตั้งเตะของ รัตนบุรีครับ ธราเทพโยนยาวมาถึงปากประตูของนาศรีสุขบริพัตรจับได้จะหวดครับวืดครับลูกนี้ โอ้โห
อ่า
ธนโชติ
เป้าหมาย ก็คือ ธราเทพจะเล่นกับบริพัตรครับแต่ว่าลูกนี้ ได้ทุ่มครับ รัตนบุรี
ขอบคุณ บอลบอยด้วย โค้ชต่อยสั่งทุกให้ไปเตะ
ลูกนี้รัตนบุรีได้ทุ่มครับทุ่มมาให้
เราโดนบีบครับ มาตรงนี้เตะ
ธาราเทพครับหยุดบอลไว้ได้ได้ส่องครับลูกนี้โอ้โห
ครับเตะจาก
บอลมันไม่โค้งครับ
อ่า
ปั่นโค้งๆแล้วแต่บอลมันไม่โค้งครับ
เรียบเรียบครับแล้วโดนว่าอย่างไรมาได้เป็นตัวเมาที่ราชานนท์เจอกับธีรวัฒน์บังอยู่
อ่าสีสุก
ที่สอง
โคกแม่ลูกนี้
ไม่เข้าครับ
ตรงมือผู้รักษาประตูครับ
ลูกนี้ดาเสียงปืน แล้ว
บอลลงสวยบริพัตร บริพัตรง้างแล้วก็ได้ยิงครับโอ้โหลูกนี้ แม่บอลมันก็ชอกกระดอนครับข้ามมือผู้รักษาประตูครับแม่
ยิงไปที่โดนเสาเหลี่ยมนอกครับไม่เข้ากรอบ
ครับ
รับยากนะครับลูก
ลูกกระดอนอย่างนี้รับยากครับสำหรับผู้รักษาประตู
ตก อ่า
ผ่านหน้าไว้เพื่อน
ครับ ตกพื้นก่อนยิ่งถ้าสนามไม่เรียบนี่
เทศบาลรัตนบุรีครับนำไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
พุทธากร
แต่ว่านาศรีสุขจะเอาคืนครับลูกนี้
โอ้
บอลมันเหินข้ามคานออกไปนิดเดียวครับ
เปิดลูกนี้ยังติดจังหวะที่สอง มาตรงกลาง ยังครับ
ธาราเทพครับ
ได้
เล่นสั้นๆกับ
มาเรียบเรียบเข้า
สาราวุธครับเจนิพัฒน์ตลาเทพ ตลาเทพหยอดมาให้บริพัตรบริพัตร จับบอลลั่นครับ
โด่งโด่งลูกนี้
นาศรีสุขจะได้สวนครับตัวจี๊ดหมายเลขยี่สิบเอ็ด
ทันครับ
ปริญญาครับ
ความสูงเกินไป
โอ้
ท้าย
นะครับบังบอลเอาเหลี่ยมครับ
เป็นลูกเตะมุม
เอาฟาวครับเพื่อที่จะ
ประตูทางฝั่งทัพเบิกยูไนเต็ด
เล่นลูกฟรีคิกครับลูกนี้ เกืองกูลครับกัปตันทีมเดินมาแล้วครับ
ภารกิจโสมาสุ
ส่งสัญญาณให้เพื่อนร่วมทีมครับ
มีไหมลูก
ผู้ตัดสินปรีชาครับ ฟังเสียงนกหวีดนะครับ เอื้ออังกูลจะได้เปิดให้กับนาศรีสุขได้เล่นครับลูกนี้
หน้ามีคนเดียวครับ โดน
ระยะอันตรายครับแม่ลูกสูตรครับ
เล่น
แตะ
ลูกเลียดครับ
มองแล้วก็
ยี่สิบสองยิงครับเอาละครับลูกนี้เทศบาลรัตนบุรียังไม่ได้สวนครับบอลมันยังกุกกิกอยู่ตรงกลางครับบริพัตรบริพัตรแตะบอลได้หนีก่อนครับลูกนี้
อัดแม่
กรรมการบอกว่าลูกออกข้างครับ ปริญญาได้เล่นครับปริญญา ปริญญาคืนมาที่เอื้ออังกูล เอื้ออังกูลแตะไปให้เจตพัฒน์
เป็นครั้งที่สอง
โยนยาวไปที่ปากประตูครับ เป้าหมายคือศูนย์หน้าหมายเลขสิบแปด
มองผิดเหลี่ยม
เอาละครับเทศบาลรัตนบุรีแต่ว่า ผู้ตัดสินปรีชาครับ
ผู้ตัดสินมองว่าเป็นการผลัก
ขออภัยครับผู้ตัดสินสุพจน์ครับ
นะครับจากด้านหลัง
มีการผลักกันนะฮะทำฟาวล์ ลูกนี้ รัตนบุรีจะได้ เตะฟรีคิกจาก จุดอันตรายครับ คุณครูวิเชียรว่ายังไงครับลูกนี้
ยกข้ามกำแพงได้น้ำหนักทิศทางได้นี่มีลุ้นเลยครับ
จากประสบการณ์นักฟุตบอลนะครับ
ธราเทพมองแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ
ตาลเทพ ปั่นโค้งโค้งโอ้โห้
ย
เฉียดคานออกไปครับ พลาดการนำ สองศูนย์ ครับลูกนี้ยังสกอร์ยัง หนึ่งศูนย์ อยู่ครับ เอาละครับโค้ชของนาศรีสุขบอกว่าดันขึ้นสูงเลยครับ เอาละครับ เกมมันก็เริ่มเปิดครับ ถ้าผู้เล่นนาศรีสุข ขึ้นไปแต่ว่าลูกนี้เอื้ออังกูลโอ้ยทำหวาดเสียวครับ ไปที่ ยี่สิบครับยี่สิบพัชระพัชระเล่นกับกิตตินันกิตตินัน บอลยังขกขิกอยู่ที่ ปริญญาครับ วิ่งไม่ทันครับ เอาละครับลูกนี้รัตนบุรีจะได้สวนครับแต่ว่ากองหลังของ นาศรีสุขยังดีอยู่ครับ
มาให้บริพัตรต่อสวยครับแม่ลูกนี้ เมธาหนุนมาไม่ผ่านผู้เล่นของนาศรีสุขต่อบอลมาที่ปริญญาปริญญาต่อไปสวยครับแล้วโห แม่ ผู้รักษาประตูครับอ่านจังหวะนี่แม่นเลยทีเดียวครับออกมาสกัดได้ทัน
เอาละครับมาลุ้นกับลูกเตะมุมครับลูกนี้
กิตตินันครับ
ทีนั้นได้เปิดเลียดๆมาครับบอลออกหลังไปไม่มีอะไรครับ
เปิด
น่าเสียดายครับลูกนี้
กะยัดเสาแรกเลยครับ
รีบไปหน่อยครับ
<laughs> ก็ต้องเล่นเกมพอสมควรครับสำหรับนาศรีสุข ต้องการหนึ่งประตูเพื่อตีเสมอ ธราเทพ เปิดลูกนี้ ไม่ผ่าน พัชระครับ
มีการหนุนกันเกิดขึ้นครับ นาศรีสุขจะได้เล่นนะครับ
เอออังกูลครับ น่าจะยัดเข้าไปเลยลูกนี้โอ้โหโด่งแล้วมันก็
เปิด ยาวๆครับลูกนี้โอ้โห
โอ้
บอกว่าเกมยิ่งนานนะพละกำลังก็ยิ่งหายใช่ไหมฮะครูวิเชียร
ครับ
อยู่ระหว่างกองหลังกับกองหลังครับธาราเทพ เปิดมายาวๆจะถึงบริพัตรไหมไม่ถึงครับลูกนี้ นาศรีสุขบังบอลเล่นมาที่จ่ายมาที่ปริญญาครับบอลมันไม่เชื่องเท้าแต่ว่ายังได้อยู่ครับปริญญาล็อกหลบหนึ่งหลบสองเบียดกับธาราเทพครับแต่ธาราเทพยาวกว่าครับได้เปรียบ โอ้ บอลคู่นี้ดูสนุกนะครับสู้กันด้วยเทคนิคสู้กันด้วย พื้นฐานทักษะการเล่นฟุตบอลนะ
ลูกนี้แม่ ไม่มีอะไรครับ เข้ามือผู้รักษาประตู เปิดเน้นๆมาที่บริพัตร พักบอลลงให้เพื่อนสวยครับ
เทศบาลรัตนบุรีครับ ปริญญาตัดบอลได้แทงทะลุไปที่ยี่สิบพัชระพัชระมองไปที่ปริญญาปริญญาจับบอลยาวไปนิดนึงแต่ยังไปได้ไม่ได้ครับลูกนี้ บอลหลุดมาถึงเอื้ออังกูลครับโขกต่อไป พัชระ กรรมการสุพจน์ เป่าให้ รัตนบุรีได้ฟาวล์ครับ โอ้โห ลูกนี้
ต้องปฐมพยาบาลครับ
ครับ
จังหวะปะทะเมื่อสักครู่
รัตนบุรีเอาหมายเลขแปดครับ เจนนิพัฒน์สาแก้วลงไป แทนหมายเลขสิบสามครับ เมธานกน้อย นะฮะ เทศบาลรัตนบุรีครับจะได้เตะฟรีคิกครับโยนไปโค้งๆหน้าปากประตูถึงบริพัตรไหมไม่ถึงครับลูกนี้ ถึงประตูของนาศรีสุขครับโยนยาวมาที่สิบเจ็ดครับสิบเจ็ดกิตินันกิตินันแทงทะลุไม่ทะลุครับลูกนี้ ผู้ตัดสินสุพจน์ชี้ที่ หน้าประตูของเทศบาลรัตนบุรีครับ บอลยังหนึ่งศูนย์ครับเครียดกันทั้งคู่ครับ ผู้นำผู้ตามผู้นำก็เครียด ผู้ตามก็เครียดครับ <laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ นะคู่เมื่อกี้นี่นำสองศูนย์นะสองสองนะ
ภัทรธรครับเปิดหนุนมา เอื้ออังกูล
โยนยาวขึ้นมาก็
แม่
ไม่ผ่านธีรกรครับ
ปริญญาลูกนี้เสียบอลให้ครับแต่ก็แย่งมาได้ครับ ผู้เล่นของ รัตนบุรีก็ลงมาช่วยเกมรับกันเกือบทั้งหมดครับ เอื้ออังกูลคืนหลัง มาที่เอื้ออังกูลมองเพื่อนแล้วก็ไปเองไหมครับจังหวะนี้ จะให้เพื่อน ลูกนี้โดนสกัดออกข้างไป
โอ้โห
ไปแล้วครับธราเทพ ตัวเก่งของเทศบาลรัตนบุรีครับ
รู้สึกว่า
ประตูเนี่ย
ขนาดเปลี่ยนตัวยังเน้นครับรัตนบุรีเนี่ย
ลงมาครับหมายเลข
นะฮะ เด็กสิบสองปีถือว่ามีความเข้าใจเกมเป็นอย่างสูงครับ
กิตยศลูกนี้แม่เกือบพลาดครับ
เอาละครับ
เอื้ออังกูลลงมาช่วย
นาศรีสุข ทิ้งกองหลังไว้ตัวเดียวครับเอาชัวร์ สกัดยังบอลยังขุกขิกอยู่ริมเส้นครับผ่านมาที่ปริญญาครับปริญญาล็อกหลบมาหนึ่งสองแทงทะลุไปที่พัชระ
ไปห่างแต่ไม่ได้ห่วงนะ
โอ้ยบอลมันยาวไปนี้ครับ
มาแล้วครับพิพัฒน์พิพัฒน์ไปเองลูกนี้ว่าอย่างไรสลินทิพย์ถึงไหมโอ้ย นัทสิทธิ์ครับโอ้ยจิตใจทำด้วยอะไร นะไม่ผ่านให้ผู้หญิงได้เตะเลย ไม่ปล่อยให้สุภาพสตรี
ตอนนี้นาศรีสุขครับ เปิดตำราเพื่อทวงประตูคืนครับเอื้ออังกูล
มันเป็นสุภาพบุรุษเลยเนาะ
จ่ายไปที่ยี่สิบสองครับยี่สิบสองไล่ไปที่สิบเจ็ดปริญญาครับ กรรมการสุพจน์ชี้ที่กลางสนามครับ
ยูไนเต็ดก็ส่งชินบัญชรลงมา
นาศรีสุขได้ฟาวครับลูกนี้
นี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ จากลงปูนมาที่ธนกิจ
เอื้ออังกูลเปิดโค้งโค้งไปที่หน้าปากประตูของเทศบาลรัตนบุรีครับ
จากลงปูน
โอ้โห
เคลียร์ออกมา
กองหลังครับ หมายเลขสามภาคินพลทองทาครับ
มาลูกนี้ไม่มีใคร
มงออกหลังไปฮะ ทักษะดีทั้งคู่นะครับ เปิดมาครับเตะมุมครับเอื้ออังกูลจะได้เล่นไหมครับเอาเลยครับ
แน่ อ่า
เทศบาลรัตนบุรีจะหลุดไหมหลุดหลุดไหมหลุดครับโอ้โหยังห้อยตัว ตัวหลังไว้ดีครับ
ไปทางครับ
อ่า
โอ้โห
เปลี่ยนที่อีกแล้วแล้วราชนนท์ไปแล้ว
เอื้ออังกูลทุ่มไปครับให้หมายเลขสิบเปิดโค้งๆไปที่หน้าประตูของรัตนบุรีแต่ว่า บอลเข้าไปถึงผู้รักษาประตูครับ ปัญญาโชติ ปัญญาโชติเปิดมาแล้วปั่นโค้งๆครับลูกนี้
สราวุธครับแม่เห็นช่องไม่ได้ครับ ส่องลูกนี้แม่ ถือว่าหลุดกรอบไม่เยอะครับ
อยู่ที่ติดสงกรานต์ครับลูกนี้ธนกิจ
สกอร์ไม่เยอะนะฮะแต่ดูสนุกนะฮะ
ครับ ถือว่า ฝีเท้าความสามารถนี้ใกล้เคียงครับรัตนะ แน่ จะให้ไปที่บริพัตรครับไม่ถึงโตกลับครับนาศรีสุขแม่
โอ้บอลมันสั้นไปนิดนึง เอาละครับรัตนบุรีจะได้สวนครับ ยังไงครับ ผู้ตัดสิน บอกว่าบอลออกข้างไปก่อนครับ
กิตยศคืนมาที่เอื้องกูลมองเพื่อนแล้วก็เปิดโอ้โหลูกนี้
อ้าว
แม่
ลูกนี้
นึกว่ามีเพื่อนอยู่ข้างหลังครับไม่รู้กัน โอ้บังได้ครับ หนุนมากิตยศบอลลง โอ้ แม่ หญิงไกลเลยครับ มีกระชอกครับแต่ซ้ำไม่ได้
เทศบาลรัตนบุรีนี่
กิตยศเอาอีกครับลูกนี้ทักทายผู้รักษาประตูกลัวเหงาว่างั้นแม่ ลูกนี้ข้ามคานไปเยอะครับ
รู้สึกว่านาศรีสุขเนี่ยจะเห็นช่องอะไรบางอย่างนะ
<laughs>
จะเห็นช่องอะไรบางอย่าง
ต้องใช้แผน
นะ
บี
ตัวแปรก็อยู่ที่ผู้รักษาประตูของเทศบาลรัตนบุรีนั่นแหละครับ
ชาลาเทพแม่นครับจังหวะนี้แตะบอลยาวไปแก้ตัวได้หมุนมาลูกนี้แย่ขึ้นหลังสวยครับ เมธาเตะ อัด ผู้เล่นของนาศรีสุข เนี่ยผู้ตัดสินให้เป็นลูก ฟาวล์
ครับอีกคู่ชิงที่สามก็จบไปแล้วครับ
เปิดลูกนี้จุดนัดพบแม่บริพัตรกดไม่ลงครับ และสัญญานกหวีดครับคุณครูดิชพงศ์ครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับเทศบาลรัตนบุรีก็เป็นฝ่ายชนะ บ้านนาศรีสุขไปครับสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ดุเด็ดเผ็ดมันครับคู่นี้
โอ้โห
นักกีฬาก็ นะฮะถือว่า
สุดๆทั้งสองทีม สุดยอดครับแม่
สุด เต็มที่กันทุกคนครับวันนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
โอ้โหเก่งทั้งคู่ครับ
นะ
ฝีเท้านี่ทักษะไม่ห่างกันเลยครับ
ถ้าเป็นมวยก็เล่นกันสมศักดิ์ศรีครับต่อยกันถึงยกห้า
ครับ
ครับ ดูสนุกตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกสุดท้ายครับ ก็แสดงความยินดีกับแชมป์นะครับปีนี้เป็น ปีของเทศบาลรัตนบุรีครับ
ประชาชนทุกฝ่ายมาร่วมกันเชียร์ดังๆให้นักกีฬาปรบมือเย้ เย่ปรบมือเย่เย่ปรบมือเย่เย่สู้สู้อ้าวปรบมือ ครั้งนี้เป็นปีที่สามของการแข่งขัน อนาคตเราจะก้าวต่อไป ขอบคุณทุกคน ที่มาร่วมแรงใจ ขอบคุณ ขอขอบคุณฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูม ฟุตบอลครับเทศบาลท่าตูม